สวัสดีครับนี่คือ Bike Reviews ศูนย์สอง วันนี้เรามีข่าวที่น่าตื่นเต้นในวงการการบินมาฝากกันนั่นคือโครงการใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก F สิบหก saab สามร้อยสี่สิบ แพลตฟอร์มผสม ฟังดูอาจจะแปลกใหม่ แต่ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะยกระดับแนวคิดด้านอากาศยานทางยุทธวิธีไปอีกขั้น ภาพรวมโครงการ แพลตฟอร์ม F สิบหก saab สามร้อยสี่สิบ ที่วางแผนจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก มีเป้าหมาย เพื่อรวมพลังรบของ F สิบหก เข้ากับความอเนกประสงค์ของ saab สามร้อยสี่สิบ ไม่ใช่แค่การอัปเกรดอาวุธธรรมดาแต่คือการสร้างแพลตฟอร์มอากาศยานลูกผสม ที่สามารถทำทั้งการรบสนับสนุนและสอดแนมได้ในลำเดียว F สิบหก พลังรบที่พิสูจน์แล้ว F สิบหก Fighting Falcon เป็นเครื่องบินรบหลายบทบาทที่มีประวัติยาวนาน และได้รับการพิสูจน์ ในหลายกองทัพทั่วโลกจุดเด่นอยู่ที่ความเร็วความคล่องตัวและความสามารถบรรทุกอาวุธหลากหลายในโครงการนี้ระบบการรบเซ็นเซอร์เรดาร์และระบบอาวุธของ F สิบหก จะเป็นแกนหลักของแพลตฟอร์มใหม่ saab สามร้อยสี่สิบ ความสามารถสนับสนุนเชิงยุทธศาสตร์ saab สามร้อยสี่สิบ จากสวีเดนเป็นเครื่องยนต์ใบพัดที่รู้จักกันในฐานะเครื่องโดยสารและขนส่งขนาดเล็กแต่รุ่นดัดแปลงเพื่อการทหารมีภารกิจได้หลากหลายเช่น สอดแนมสงครามอิเล็กทรอนิกส์และขนส่งในโครงการนี้ตัวลำและพื้นที่บรรทุกของ saab สามร้อยสี่สิบ จะช่วยให้ภารกิจเหล่านี้ทำได้อย่างสมบูรณ์ ทำไมต้องเป็นเครื่องบินสองแบบนี้ แนวคิดผสมเครื่องบินรบกับเครื่องบินขนส่ง ไม่ใช่แค่ความคิดแปลกใหม่ แต่เป็นการตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่ที่ต้องการความสามารถรบสอดแนมอิเล็กทรอนิกส์และลำเลียงในลำเดียว โดยเฉพาะประเทศที่มีงบประมาณจำกัด จะได้ประโยชน์มากจากหนึ่งลำทำได้หลายอย่าง ปี สองพันยี่สิบหก จะออกมาเป็นแบบไหน แม้ดีไซน์สุดท้ายยังไม่เปิดเผยแต่แหล่งข่าว ในอุตสาหกรรมคาดว่าจะใช้ระบบรบของ F สิบหก รวมกับโครงสร้างลำตัว saab สามร้อยสี่สิบ และออกแบบแบบโมดูล่าสามารถเปลี่ยนโมดูลอาวุธสอดแนมหรือขนส่งได้ตามภารกิจนี้ไม่ใช่แค่ รุ่นดัดแปลง แต่เป็นแนวคิดอากาศยานหลายบทบาทยุคใหม่ที่แท้จริง สมรรถนะและศักยภาพที่คาดหวัง ถ้าโครงการนี้สำเร็จจะลบเส้นแบ่งระหว่างเครื่องบินรบ และเครื่องบินลำเลียงไปได้อย่างสิ้นเชิงเพิ่มความยืดหยุ่น เชิงยุทธวิธีสูงสุด เช่นออกปฏิบัติภารกิจโจมตีแล้วขากลับสามารถลำเลียงผู้บาดเจ็บ หรืออุปกรณ์ได้ในเที่ยวเดียว และยังสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมโดรนในสนามรบอนาคตได้อีกด้วย ความท้าทายที่ต้องแก้ไข แน่นอนว่ายังมีหลายปัญหาที่ต้องแก้ทั้งความมั่นคงเชิงโครงสร้าง ค่าใช้จ่าย และหลักยุทธวิธีแต่ด้วยความร่วมมือของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศจากสหรัฐ และสวีเดนทำให้การเปิดตัวเครื่องต้นแบบในปี สองพันยี่สิบหก มีโอกาสเกิดขึ้นจริง การจับคู่ที่เปิดยุคใหม่ของการรบทางอากาศ การมาของ F สิบหก saab สามร้อยสี่สิบ แพลตฟอร์มผสมในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การเปิดตัวเครื่องบินใหม่ แต่เป็นการปฏิวัติแนวคิดอากาศยานหลายบทบาทที่สามารถทำได้ทั้งรบสอดแนมขนส่ง และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Bike Reviews ศูนย์สอง จะติดตามความคืบหน้าโครงการนี้และอัปเดต ให้แฟนๆ ได้ทราบกันต่อไปรอดูให้ดีว่าการทดลองครั้งนี้ จะประสบความสำเร็จในปี สองพันยี่สิบหก หรือไม่